สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random นะคะ เป็นคลิปพิเศษ special เลยนะคะสำหรับวันฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำในหัวข้อที่ว่าฮาโลวีนนี้ใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป หากคุณพบเจอคลิป Random นี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ให้เริ่มนับตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้พบได้เห็นคลิปนั้น นั่นคือพลังงานของคุณนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอก อยากจะสื่อสารกับคุณ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฮาโลวีนนี้ฮาโลวีนเดียวนะคะ จะเป็นปีหน้าปีถัดไปแล้ววนกลับมาเจอ ก็ถือว่าใช่นะคะ เป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรก Ten of Pumpkin นะคะ 10 เหรียญ ใบที่2 Death นะคะ Temperance ขออีก2ใบแล้วกัน Justice อีก1ใบนะคะ The Moon คนที่กำลังคิดถึงคุณในช่วงฮาโลวีนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะ เป็นคนที่คิดดีคิดบวกนะคะ เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เดินหันหลังให้คุณไปแล้วก็ได้ หรือเป็นคุณนั่นแหละที่เดินหันหลังให้กับเขานะคะ ในบางคู่บางเคสนะคะ คุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่เขาคนนี้นะคะ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ บางคู่บางเคสอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ แต่งงานแล้วเลิกราหย่าร้างก็ได้ หรือเป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนไกลในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนต่างชาติต่างถิ่น ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลไปจากคุณก็ได้ ตอนนี้เนี่ย เขาคนนี้นะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตมากๆนะ ไม่ได้ดั่งใจเขาเลยอะนะคะ รอบตัวรอบข้างเขานะมันดูน่าหงุดหงิดไปหมดเลยนะคะ เขาคิดถึงแต่คุณนะคะเนี่ย หากคุณไม่มีใครเลยนะ คนคนนี้อาจจะเคยจบความสัมพันธ์มานะคะ เคยเสียใจเจ็บปวด เรียกได้ว่าจบสิ้นแล้วอะนะ ปัญหาความรักครั้งเก่าครั้งก่อนเขา move on ได้แล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเงินมีฐานะมั่นคง แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครนะ เขาสนใจแต่คุณคนเดียวเลยนะคะ และเขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะ เป็นคนที่ชอบเอาใจใส่คนอื่นรอบตัวรอบข้าง เป็นคนที่ balance สมดุลตัวอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ เรียกได้ว่า มีสติอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใคร เป็นคนที่นิ่ง สุขุม นะคะ สุภาพอ่อนโยนนะคะ เป็นคนใจบุญสุนทานด้วย นะคะ ในบางคู่บางเคสนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขา นะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณกับเขาอ่ะผูกพันกันเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะเนี่ย เขาคนนี้เป็นคนที่มีความ ถูกต้องนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะคะ เป็นคนที่แฟร์ๆนะคะ ไม่บังคับใจใคร แม้กระทั่งคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณก็จริง แต่คนคนนี้ จะไม่เข้ามาจู้จี้จุกจิกหรือมาบงการคุณ เขาจะปล่อยให้คุณตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามโดยอิสระ แม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากก็ตามนะคะ แต่เขายึดถือความสุข มากกว่า หมายถึงว่า คุณก็มีความสุขนะคะ เขาก็มีความสุขอยู่ในที่ของเขา คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนๆกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันก็ได้นะคะ คนคนนี้ปรารถนาที่จะให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความ หลงไหลในตัวคุณอย่างหนักนะคะ ตามสืบตามส่องตามเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็น FC ตัวยงของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ และเขาอะนะมองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ เป็นคนที่มีรสนิยม เป็นคนที่ดูแพง เป็นคนที่วางตัวได้ดีมาก เป็นคนที่เก่งงาน เก่งการและหน้าตาก็ดีต่างหาก คนคนนี้หลงไหลได้ปลื้มคุณหนักมาก คนคนนี้เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะเนี่ย เขาเป็นคนที่บุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ เป็นคนที่เงียบขรึมสุภาพ นะคะ ไม่ค่อยที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึก เป็นคนที่นิ่งมากๆนะขยันทำมาหากิน มีฐานะ มั่นคงนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ หรือถ้าทำงานในองค์กรเขาก็มีตำแหน่งระดับหัวหน้าระดับผู้บริหารทีเดียว เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะ คือคู่ของกันและกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ แม่นยำนะคะ มีความรู้สึกผูกพันกับคุณ คุณก็จะรับรู้ได้ว่าเขาคือใครนะคะ เพราะคุณกับเขาจะรู้สึกถึงกันและกันเสมอๆ เหมือนประมาณว่ามี soul connection ถึงกันนะคะ เขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ เป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ออกจะคมเข้มหน่อยๆ หรือไม่ก็เป็นคนที่เงียบขรึมอะนะคะ หากเขาไม่คมเข้มแต่เขาก็จะมีมาดของเขาอะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มี character สุขุม นิ่งนะคะ บทที่จะ ไม่ยอมก็คือไม่ยอมนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ เกณฑ์ว่าเป็นคนที่แบบ เงียบห่างจากคุณไปแล้ว เป็นคนที่คุณกับเขาเคยรู้สึกดีต่อกัน คุณกับเขาเคยไปกินไปเที่ยวไปดื่มด้วยกันนะคะ มีช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนนิ่งกันไปแล้ว นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดดีคิดบวกชอบทำบุญด้วยนะ แล้วเขาก็ มั่นคงอยู่กับคุณเนี่ยแหละนะคะ แต่เขา ไม่ค่อยกล้า ที่จะเข้ามาทักคุณ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ฉลาดสุขุมมากๆนะคะ อ่านคนออกมองคนทะลุเลยแหละ นะคะ เขารู้หมดว่าใครเป็นยังไงนะคะ คิดยังไงกับเขา นะคะ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด คนคนนี้ อาจจะเป็นแบบ ผู้ทรงศีลหมายถึงว่า คนคนนี้เป็นคนที่ ชอบทำบุญมากๆ อาจจะออกแนวแบบปฏิบัติธรรมซะด้วยซ้ำนะคะ บางทีชอบปลีกวิเวกไปนั่งสมาธิเงียบๆนะคะ และอีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นคนที่น่ารักอ่ะ เหมือนประมาณว่าสมดุลทั้งทางโลกและทางธรรม บทที่เขาจะน่ารัก เขาก็น่ารักนะคะ บทที่เขาจะมีเสน่ห์เขาก็ทำได้ นะคะ เรียกได้ว่าเขาปรับตัวได้เก่งนะ ออกนอกบ้าน นะ ไปเจอผู้คนก็ทำได้ดี น่ารัก เข้ากับคนได้ง่าย มีเสน่ห์ แต่จริงๆแล้วเขาเลือกที่จะแบบอยู่คนเดียวมากกว่า เขาชอบปลีกวิเวก มีความแบบ private สูงมากอะนะ ถ้าเลือกได้ก็คงจะแบบอยู่เงียบๆที่บ้านดีกว่า ไม่ค่อยอยากออกไปพบเจอใคร เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะ คะ รู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ รู้ว่า ถ้าจะมีความรักจะต้องทำอย่างไรในความสัมพันธ์นะคะ คือเขารู้ว่าเขาจะต้องเอาใจใส่ให้เกียรตินะคะ แล้วก็จริงจังจริงใจเท่านั้น และมากกว่านั้นคือก็ต้องมีการแต่งงานให้มันถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี เขาอะเป็นคนที่เก่งนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานบริหารจัดการงานได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใช้เงินแบบใช้เงินเป็นอะค่อนข้างจะ ตระหนี่ถี่เหนียวหน่อยๆนะ คือเรียกได้ว่า ชอบเก็บเงินอะ ไม่อยากบอกว่างก แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำมาหากิน ชอบเก็บเงินนะคะ มีชอบรวยอะ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อยากเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆนะเนี่ย อยากสมหวังในความรักกับคุณนะคะ เขาอยากจริงจังชัดเจนกับคุณ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้ที่จบกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาตัดสินใจแล้วอะนะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะ คิดมาดีแล้ว นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาเคย คบหาดูใจกันนั่นแหละนะคะ มีแนวโน้มว่าคนที่คิดถึงคุณใน Random นี้นะคะ เขาเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละนะ เป็นคนที่คุณกับเขา move on จากกันไปแล้ว ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากทักมาพูดมาคุยกับคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ฟอร์มเยอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ โฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินนั่นแหละนะ แต่ตอนนี้ เขาเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยนะ อยากจะกลับมา take care คุณ อยากจะกลับมาดูแลคุณนะคะ อยากมาให้ค่าให้เกียรติคุณ อยากมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วในวันฮาโลวีนนี้ล่ะ เขาอยากจะนัดคุณไปเที่ยวไหม วันฮาโลวีนนี้เขาอยากจะนัดคุณไปเที่ยวไหมคะ คนที่เขาคิดถึงคุณเขาอยากจะนัดคุณไปเที่ยวไหม Emperor King Pumpkin King เหรียญและ Magician วันนี้ดูละมุนละมุนตาเลยเนาะ หมอเปลี่ยนฉากปูโต๊ะ เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอากลับมาใหม่นะ สีเดิมแต่ให้เข้ากับวันพิเศษพิเศษน่ะ นะ ก็เลยจะมีอะไรฟูฟ่องนิดนึง อ่ะ กลับเข้าเรื่องของเรา เขาอยากจะชวนคุณออกไปเที่ยวไหมนะ ออกไปเดทไหมในวันฮาโลวีนที่จะถึงนี้ คนคนนี้ นะ เป็นคนที่มีอีโก้มากๆนะคะ เป็นคนที่เยอะอะนะ คิดถึงคุณ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ อยากกลับมาคืนดีกับคุณ แต่ด้วยความที่ว่าเขา อีโก้เยอะอะ เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีครบพร้อม ทั้งในรูปร่างหน้าตา หน้าที่การงาน การเงิน ความมีชื่อเสียง ครบหมด นะ เขาก็คิดเยอะคิดมาก ทั้งๆที่อยากจะชวนคุณไปใจจะขาดนะ อยากจะอยู่กับคุณ อยากจะไปเที่ยวกันมีความสุขด้วยกัน แต่ก็ไม่กล้านะ กลัว คิดมาก คิดเยอะ นะ อาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆก็ได้ นะ เรื่องในอดีตที่คุณกับเขาเคยมีปัญหากัน หรือเขาเคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดเนี่ย มันทำให้เขา กลัว ไม่กล้าที่จะ นัดคุณ แต่ถามว่าอยากชวนไหม อยากมากๆ แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่งเฉยนะ ปล่อยวาง ช่างมัน นะ เพราะเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่เคยหันหลังให้กับคุณไป เคยทอดทิ้งคุณไป นะคะ เคยทำให้คุณเสียใจ เขาก็เลยได้แต่นิ่งๆ ทั้งที่ในใจอ่ะ อยากชวนคุณใจจะขาดนะ อยากมาขอโอกาสจากคุณ อยากมาคืนดีกับคุณ อยากทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงนะ คนคนนี้ คิดเยอะคิดมากนะในช่วงเวลานี้เนี่ย เขาอยากจะชวนคุณไป เที่ยวออกเดทนะ แต่ก็ตีกันในหัวจะเอาไงดีนะ จะเอายังไงดี คุณจะโอเคไหม คุณจะให้อภัยเขาไหม นะคะ เขายังสองจิตสองใจอยู่นะเนี่ย แม้ว่า อยากจะให้มันเป็นไปได้ก็ตามนะ แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วแหละในช่วงเวลานี้ นะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า นะเป็นคนคิดเยอะคิดมาก คิดเยอะจริงๆนะไม่ค่อยกระดิกอะไรเลย แม้ว่าตัวเองจะมีความเก่งกาจมีความสามารถมากมาย แต่พอเรื่องความรักปุ๊บไปไม่เป็นเลย และอีกประเด็นหนึ่งคุณกับเขาอ่ะ อาจจะบล็อกกันหรือปิดกั้นกันแล้วก็ได้นะคะเนี่ย เพราะเขาก็ทำกับคุณไว้เยอะพอสมควรทีเดียวอ่ะนะคะ เขาก็รู้ตัว นะว่ามันไม่ง่ายเลยอ่ะที่จะมาชวนคุณ นะคะ ออกไปเที่ยวออกเดทกัน เขากลัวมากๆ เขาคิดว่า มันยากมากเลยอ่ะนะ คุณเสียใจเขาก็เสียใจ แต่ใจเขาอ่ะ อยากจะมาหาคุณจริงๆนะ อยากจะติดต่อมาหาคุณ หรืออาจจะเดินทางมาหาคุณอ่ะ อยากจะทำแบบนั้นอ่ะ แต่ อยู่ที่อารมณ์เขานะแต่คนนี้ นะ ทำจริงๆก็ทำได้อ่ะ ชวนคุณก็ชวนได้อ่ะ แต่ดูแล้วเหมือนเลือกที่จะนิ่งมากกว่าเลือกที่จะใช้อีโก้มากกว่า ฟอร์มเยอะฟอร์มแยะ ต้องให้เขาถึงที่สุดแล้วอ่ะ คือเจ็บเบอร์สุดแล้วอ่ะ เสียใจเบอร์สุดแล้วจนไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ย คือหมายถึงเขานะ อารมณ์เขาแบบสุดสุดเต็มที่แล้วอะ นั่นแหละ เขาถึงจะทักมาหาคุณ นะคะ เนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะคิดว่าแบบ คือเอาให้เริ่มต้นกันใหม่ให้ได้ก่อน เรื่องที่คิดฝันว่าจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าคิดขนาดนั้น นะ เขาแค่ขอให้คุณได้พูดได้คุยกับเขาเขาพอใจแล้ว แต่จะชวนไปเที่ยวเลยคงยากอ่ะเขารู้ มันดูมืดแปดด้านมันดูยากไปหมด เอาให้เริ่มต้นให้ได้ก่อนเขาคิดอย่างนี้นะเริ่มต้นไปที่นี่ในที่นี้หมายถึงว่า เริ่มต้นพูดคุยกัน say hello ทักทายกันให้ได้ก่อน แค่นี้เขาก็รู้สึกดีมากแล้ว สรุปเลยเขาจะทำไงกับคุณ สรุปแล้วเขาจะทำไงกับคุณคะ เขาจะทำไงกับคุณ Page of Pumpkin 5เหรียญและ6ถ้วย Six of Ghosts ดูเหมือนว่าเขาคนนี้นะคะ อยากจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะเนี่ยอยากจะมาขอคืนดีกับคุณจริงๆเขาอะ รักคุณมากนะ รักคุณจริงๆตอนนี้ก็ยังรักอยู่นะคะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่วางตัวได้ดีเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองคนที่เลอค่ามากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุข นะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเมื่อคุณมีพลังงานบวกคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณไม่แคร์ใคร คุณวางตัวดีคุณแต่งตัวดีคุณมีความสุขคุณสวยทุกวันนะคะ มันกลายเป็นว่าเขาอะ มองว่าคุณมีเสน่ห์เซ็กซี่มากนะ เขาหลงคุณมากๆนะคะตามส่องตามดูคุณตลอดเลยนะคะ เขาอยากจะมาทำสิ่งดีๆกับคุณนะคะ อยากจะกลับมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้างอยากจะมาตื้อตามคุณอย่างสุดชีวิตเลย นะ ตื้อเอาคุณไปให้ได้อะนะตื้อให้คุณกับเขาได้ดีกันคนคนนี้ เขาจะยอมลงให้กับคุณนะเขาจะลดอัตราอีโก้ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ไหวแล้วเขาเหงามากๆนะคะ และเขาก็มีใจให้กับคุณเพียงผู้เดียวด้วย เขาอยากกลับมาเยียวยาคุณเขาอยากกลับมาดูแลคุณนะคะอยากกลับมาใส่ใจคุณอยากมาให้เวลากับคุณ อยากมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณ นะคะเขาชอบช่วงเวลาที่อยู่กับคุณเนี่ยเขามีความสุขมากๆนะคะ คนคนนี้คิดถึงแต่เรื่องอดีตนะ เมื่อครั้งที่คุณกับเขาอะเคยมีกันและกันนะคะมันมีความสุข มากๆเลย คนคนนี้รักคุณนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณกับเขาอะนะคะเป็นคู่ของกันและกัน นะ คนคนนี้อยากจะมาใจดีกับคุณนะเขามองว่าคุณน่ะ เป็นผู้หญิงที่ ดีที่สุดในชีวิตของเขาเป็นคนที่เขารักสุดหัวใจนะคะเป็นคนที่เขามีความสุขมากๆเมื่อได้อยู่ใกล้ชิด คนคนนี้มอบหัวใจให้กับคุณเพียงผู้เดียว เขารู้สึกผูกพันกับคุณ นะเขาอยากอยู่กับคุณ เขาเห็นคนนู้นคนนี้นะไปเที่ยวด้วยกันอยู่คู่เคียงกัน เขาก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่ก่อนเขาอาจจะนิ่งขรึมไม่แยแสคุณไม่ใส่ใจคุณ วันเทศกาลอะไรต่างๆก็ไม่สนใจทั้งนั้นอาจจะทำงานจะเอาเงินจะเก็บเงิน ไม่อยากเที่ยวเที่ยวไปก็เปลืองเงินเดินทางมาพบเจอคุณก็เปลืองเงิน เขาต้องเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอยากรวยอย่างเดียว หมกมุ่นอยู่กับหน้าที่การงานของเขาและเงินของเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้มันเหงามากแล้วไง นะไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามเนี่ย เขาอะ จะมาตามตื้อคุณนะ เพราะในช่วงเวลาที่ คุณกับเขาอยู่ด้วยกันคุณก็น่ารักกับเขาอะดูแลใส่ใจเขาไม่เคยทอดทิ้งเขา ตอนนี้เขาเหงามากๆเมื่อไม่มีคุณยิ่งเห็นคนอื่นๆรักกันดีนะในช่วงเทศกาลเนี่ยเขายิ่งเหงาเข้าไปอีก เขารู้สึกเศร้า นะเบื่อเซ็งไปหมดแหละ นะในใจมีแค่คุณคนเดียว เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาเขาอยากกลับเข้ามาตามตื้อคุณตามง้อคุณ และเขาจะพยายามตื้อคุณจริงๆนะเนี่ย จนกว่าคุณจะใจดีและอภัยให้กับเขานะคะ ขอไพ่ปิดจบหนึ่งใบแล้วกันเนาะ ขอไพ่ปิดจบหนึ่งใบอุ๊ย หนึ่งถ้วยนะคะ คนคนนี้จะกลับมาหลงรักคุณนะเนี่ยจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณและจะเป็นรักที่ดีที่สุดของสำหรับคุณด้วยนะคะ คุณกับเขามีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่คนคนนี้จะกลับเข้ามาเยียวยาคุณ จะกลับเข้ามาดูแลคุณจะกลับเข้ามาใส่ใจคุณนะคะจะลดอัตราอีโก้ ไม่ทำแล้วนิสัยที่แบบหยิ่งๆนิ่งๆเงียบๆทักไปไม่ตอบไม่อ่านไม่ทำแล้วไม่กล้าแล้วนะคะ รู้แล้วล่ะ ว่าการอยู่คนเดียวมันเหงาแค่ไหนนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับความรักแบบ unconditional love นะคะรักแบบไม่มีเงื่อนไขจากเขาคนนี้จะเป็นรักที่ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำอะไรไม่รู้ดลจิตดลใจให้หมออยากขอไพ่อีกหนึ่งใบ แล้วก็ได้มาเนี่ยดูซิหนึ่งถ้วย นะรักล้นใจ รักเหลือเกินรักที่ดีที่สุด นะเขาจะกลับมารักคุณมากหลงคุณมาก และมีเพียงคุณเท่านั้นที่ครอบครองหัวใจเขาได้ คุณพอจะนึกออกหรือยังคะว่าเขาคือใครในชีวิตของคุณ นะคะ ลองเดาๆกันดูนะยังไงก็ตามหมอก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสมหวังในวันฮาโลวีนนี้และในทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีและตลอดไปนะคะและก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ